สวัสดีครับ ขณะนี้พาทุกท่านมายังสวนย่าสายเกษตรเมืองย่าโม หนึ่งไร่พอเพียงให้อะไรมากกว่าที่คิดปลูกเองกินเองขายเองกำหนดราคาเอง และก็มีความสุขเองนะครับ กับตอนนี้เป็นตอนไผ่กิมซุง วันนี้นะครับ วันนี้วันเสาร์นะครับ วันเสาร์ที่ เสาร์ที่หกกรกฎาคมนะครับ จำวันผิดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แต่เป็นวัน เดือนกรกฎาคมเป็นวันเสาร์นะครับ ซึ่ง พาทุกท่านมาดู นะครับหนอไผ่กิมซุงสวนย่าสาย นะครับ ตอนนี้วันนี้เราก็มีออเดอร์สำหรับหนอขนาดนี้นะครับ พรุ่งนี้ก็เดี๋ยวจะตัดไปขายนะครับ แต่วันนี้เรามีออเดอร์นะครับมีออเดอร์ จำนวนหนึ่งกิโลก็จะ ได้ตัดให้เขานะครับ วันนี้ สำหรับหน่อพวกนี้ก็จะได้ตัดขายหมดนะครับ ขนาดนี้ครับ ก็กำลังแทงนะครับกำลังแทงเนี่ยนะครับกำลังแทงหน่อ นะครับ ก็ขายราคาเดียวกับไผ่เลี้ยงสามฤดูสวนย่าสายเหมือนกัน กิโลกรัมละสามสิบบาท นะครับ นี่กำลังแทงเลยนะครับกำลังได้น้ำ อ่าทำไมถึงบอกว่าถ้าถ่ายตอนนี้ก็คือหน่อไม่ใหญ่ หน่อใหญ่ๆเราตัดออกไปแล้วนะครับ นี่นะครับกำลังแทง ครับกำลังแทง ก็หลายหน่อเลยนะครับ อ่า ก็เราก็ปลูก ไม่เยอะนะครับ ก็มีตายบ้างสมบูรณ์บ้างพื้นที่ว่างๆตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับอันนี้หนึ่งกอสองกอ สามกอสี่กอ ห้ากอหกกอเจ็ดกอนะครับ ตอนนี้มีอยู่แปดกอ สำหรับไผ่กิมซุงของเรา อ่ะโอเคครับก็ เดี๋ยวเราจะทำการ นะครับทำการตัด นะครับ มีคนสั่งหนึ่งกิโลก็เอาหน่อใหญ่ก่อน นะครับ อ่า ครับเอาหน่อใหญ่ก่อน ก็ เดี๋ยวจะทำการตัดขายนะครับ ยังไงก็ฝากเป็น แรงเชียร์แรงใจให้กับสวนย่าสายเกษตรเมืองย่าโม ปลูกเองกินเองขายเองกำหนดราคาเองและก็มีความสุขเองนะครับ บนพื้นที่เล็กๆเพียงหนึ่งไร่ ขอเป็นกำลังใจนะครับ กับตอนนี้ตอนไผ่กิมซุง สวัสดีครับ